สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีวิธีทอสามเขาธรรมดา แต่ว่าให้หน้าสว่างอยู่ด้านบนเด้อค่ะ ปกติถ้าทอธรรมดาหน้าเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ แต่ว่าถ้าทอตามวิธีที่จะทอไปนี่ก็จะขึ้นหน้าสว่างแบบนี้ค่ะ มาเริ่มชมกันได้เลยจ้า ให้เหยียบไม้ที่ 2 กับ 3 ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่ 1 กับ 3 ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบไม้ที่ 1 กับ 2 ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ ไม้ที่ 1 นี่ให้อยู่ติดฟืมก็ได้เด้อค่ะ กะให้ทอวนไปแบบนี้ล่ะค่ะ ง่ายๆค่ะ ให้เหยียบลงทีละสองไม้จ้ะ พอเหยียบ 2 กับ 3 ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบ 1 กับ 3 ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ เหยียบ 1 กับ 2 ลงพร้อมกันสอดด้ายแล้วก็ทอ ก็ให้ไปเริ่มต้นใหม่เด้อจ้ะ ทอฝั่งซ้ายก็ให้เริ่มที่ฝั่งซ้ายเด้อค่ะ ให้เริ่มฝั่งใดก็ฝั่งนั้นจ้ะ แล้วก็ทอเสร็จด้านสว่างก็จะอยู่ด้านบนค่ะ ก็ทอง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็ให้ทอวนไปเด้อจ้ะ แบบนี้ละจ้า วิธีทอแบบหน้าสว่างอยู่ด้านบนค่ะ